สวัสดีครับมื้อนี้เสาร์วันอังคารที่ 13 นะครับมิถุนายนนะครับ2566 นะครับ ผมนครตะลอนวัวนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านจานนะครับ ตำบลโนนนาจานอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ออกจากอำเภอนาคูมาทางอำเภอห้วยเผิ่งประมาณ6 กิโลเมตรนะครับก็จะเห็นตลาด เล็กๆครับเอาแต่ว่าก็มีงัวให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง นะครับ สวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เอาแม่น้อยๆนี่ก็นอนนี่เนาะ
เอาแม่น้อยนี่ก่อนก็ได้ครับ
แม่น้อยๆแดงๆน้อยๆแดงๆเบิ่งกันนะ
ครับผม
น้อยๆแดงๆสวยๆ เปิดเท่าใดแล้วครับ
เปิด32,000ครับ
32,000อายุจักปีแล้วเนาะนี่
ครับผม อายุปีกับ4 เดือนครับ
ปี4 เดือนเนาะปี4 เดือนนะครับสูงเท่าใดครับ
สูง137ครับ
137วัดแน่นอนแล้วเนาะ
อันนี้วันแน่นอนแล้วครับ
137วัดแน่นอนเนาะครับทั้งใต้ดีเนาะ
ประกัน ครับผมทั้งใจดี
ทั้งใต้งามเลยแข้งขาบ่มีตำหนิ
ครับ
ไม่มีตำหนิเลยครับเอางัวปี4 เดือนเนาะ
ครับ
ปี4 เดือน16 เดือน
ครับประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เนาะแข้งขาดีบ่มีตำหนิเลยครับเด้อเอา หางยาวดีเนาะ
ครับ เชื่องดีครับบายได้รูปได้
เครื่องดีเนาะเอาบายได้จับได้รูปได้ค้ำได้เป็นตะเลี่ยงครับ
ครับ
นี่ครับเอา สวยๆสวยๆเด้อเอาหน้าตานี่นะ บ่มีตำหนิเนาะ32เนาะ
ครับผมเปิดไว้32,000ครับ
32ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้ครับ คุยได้
การไปส่งเลยครับ
ไปส่งกะเอาฟรีจัก50 โลซะ
โอ้50 โลเนาะ
ครับผม
50 โลส่งฟรีเลยครับเด้อเอา
ครับผมถ้าคุยกันได้
คุยกันได้
ราคากันกะส่งได้ฟรีเบิดแหละครับ100 กิโลก็ส่ง
กันคุยได้กันไปส่งให้ไก่คือกันเอา
แต่ราคานี่100 โลนี่ส่งให้เยอะ
เอา
32นี่
32นะครับเด้อ32ครับเอา ปี4 เดือน เอานี่ครับแม่นี่เลยครับบัดนี้
แม่นั่น3 ปีครับ
โอ้อายุ 3 ปีแล้ว
ที่เขา 3 ปีครับที่เขาแล้ว
แล้วเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดที่15
45เนาะ
ครับผม
แม่นี่45เนาะที่เข้า จะเข้า3 ปีบ่
ครับผมสิเข้า3แหละ
จะเข้า3 ปีสูงเท่าไหร่แล้วครับ
2 ปี 10 เดือนประมาณนี้
สูงเท่าไหร่แล้วครับนี่
อันนี้บ่ได้แหกมาสิอยู่แล้วเราจะ140
140 เนาะ
40 อัพนะครับ
40ขึ้นทั้งใต้ก็ดีคือกัน
ครับ
แข้งขาดีว่ามีตำนี้โค้งสร้างดีได้แม่นี่ดื้อ
ครับผม
หัวโลนเนาะ
ครับผม
หัวโลนโอ้เชื่องดีนะครับเด้อ
เฮ็ดเขาเลยครับ
โลนแบบเฮ็ดเขาเนาะแต่งเขาเอา
ครับครับ
นะครับ
ใหญ่เงี้ยวครับ
ใหญ่ยาวเลยโค้งสร้างดี
ครับเป็นงัวสาว เป็นงัวสาวครับ
วัวสาวเนาะ
ครับผม
วัวสาว โอ้มีตำหนิเนาะแข้งขา
บ่มีครับบ่มีประกันให้ครับ
เอา ประกันให้หางดีเนาะ
ครับ
นะครับ45เนาะ
ครับผม
โอ้ยาวหลีโค้งสร้างดีนะครับเด้อแม่
ต่อรองได้ครับเปิดไว้
ต่อรองได้เนาะ
ครับแล้วครับ
เอากันอยากรู้รายละเอียดกะ
ครับผม
ให้โทรมาถามหอยนกเด้อ
ครับครับ
เอาให้ถามรายละเอียดนะครับเพราะว่า เอา45เนาะ
ครับผม 45 เปิดไว้ครับ
บ่มีตำหนิเนาะ เอา หมดเนาะ
หมดแล้วครับ 2
เบอร์โทรครับบัดนี้
090
090
998
998
7808
7808
ครับผม
เอา50 โล ส่งฟรี
10 โลส่งฟรีครับแต่ว่าราคานี่100โลส่งให้อยู่
โอ้400-500 โลส่งฟรีเนาะ
ครับผม
เอา หอยนก
ครับ
นาคูเนาะ
ครับผม
หอยนกอำเภอนาคู
ครับผม
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อเอาสวยๆเลยสอง
ครับ
หอยแม่นหวัดดีครับน้องแม่นหวัดดีครับแม่สาวบ่
แม่สาวครับแม่สาว
แม่สาวเปิดเท่าไรแล้วครับ
แม่สาวเปิดไว้35ครับ
35เนาะ35สูงเท่าไรแล้วครับ
สูง139
139ทั้งใจดีบือเรื่องใดเนาะ แข้งขาบ่มีตำหนิ ขาใหญ่ดีตัวนี้เนาะ หางยาวเด้อครับเด้อเอาสีแดงบ่มีตำหนิดอก139เนาะ
ครับผม
เนี่ย40พุ่นละดิเอาทั้งใต้ดีเด้อเอาโค้งสร้างดีครับแม่นี่เด้อ
ขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆ
เพิ่นจักปีแล้วแม่
งัวอยู่2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่านะครับเด้อเอาบ่มีตำหนิโค้งสร้างดีเด้อเบิ่งเพิ่นยืนยกๆนี่แหละครับเอา ถือว่าสมบูรณ์ดีแม่สาวเด้อครับเด้อเอาเดี๋ยวเบิ่งหน้าให้จักหน่อยครับสีแดงดีเนาะแม่เนาะ นี่นะครับเด้อเชื่องบ่แม่นเชื่อง
เชื่องครับจับได้ยังซี่แหละคือจับเนี่ย
เชื่องจับได้จับได้จังซี่ล่ะติเอาเป็นตะเลียงนะครับเด้อเล็บก็ดีครับ มีตำหนิหยัง35
ครับ35
35เนาะได้ตัวเดียวมื้อนี้
ไอ้ตัวเดียวครับ
เบอร์โทรเลยครับ
082ครับ
082
386
386
1551ครับ
1551เอาโทรมาวันนี้นะครับเด้อ การไปส่งยังไงแม่น
ส่ง100 โลส่งฟรีครับ
โอ้100 โลตรงฟรีเด้อเอา นะครับโทรมาเนี่ยใหญ่เงาเด้อแม่นี่เด้อเอาห้อยแม่น
ครับผม
จากอำเภอภูพาน
ครับ
สกลนครนะครับเด้อ เอานะครับนี่ สวยๆเป็นตะเลี่ยงครับเป็นตะเลี่ยง ขอบคุณหลายๆครับ ใหญ่ค่ำ ใหญ่ค่ำ26,500 26,500สีแดงแดงเพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ โอ้ตัวหนึ่งแยกไปแล้วเนาะ ว่างบ่บัดนี้ ว่างเลยครับเด้อ แม่ลูกเดียวแยกไปแล้ว ว่างนะครับเอาสูงเท่าไหร่ไงครับ135วัดแล้วเนาะ ท่านใจดีเอาบือเรื่องได้แข้งขาบ่มีตำหนินะครับดื้อ นะครับเอานี่ครับหน้าตากินยาเก่งตัวนี้โอ้เขาคนสวยนะครับเด้อนี่ หายากได้นี่ <laughs> เขายาวๆนะครับเด้อ หางยาวอยู่ครับหางยาวเด้อแข้งขาดี หางเพิ่นนี่งอมันเพิ่นถือแม่เหยียบบนนั่น เป็นมาแต่หน่อยเนาะหางงอๆนะครับเด้อเอานี่ครับนี่ อ้าว26,500 26,500นะครับเด้อนี่ ของยายค่ำยายขิมนะครับเด้ออ้าว ชาโลเล่นี่ก็แม่นบ่ครับบ่ โอ้24,500เนาะ อันนี้24,500โอ้135ความสูง135นะครับ ไอ้ลูกมาจากโตครับ โอ้ลูกตัวหนึ่งนะครับเอา ทับแล้วรายละเอียดเป็นไดก็โทรมาถามมานะครับเด้อเอา แข้งขาเดียวมีแต่ลำตัวยาวครับเป็นข้อเลื่อยนะครับเป็นชาโลเล่เด้อนี่ชาโลเล่ เชฟชาโลเล่ครับเนี่ย <laughs> เชื่องดีเป็นตะเลี่ยงครับเอาเล็บก็ดีแข้งขาก็ดีอยู่นี่ นะครับเอา นี่นะครับเอา ชึบ หางยาวอยู่ครับหางยาวอยู่เด้อ ได้เท่านี้บ่ยายคำ สองตัวนี่บ่ เบอร์โทรของยายขิมบ่นี่ โอ้บ่080 010 1833เบอร์นี้เนาะเอานี่นะครับเบอร์นี้เด้อ080 010 1833ครับเอาพี่น้องโทรมาเบอร์นี้ละ นะครับ อันนี้ของ ใบยายค่ำนี่ ของยายบายบ่ ใส่ยายบาย โอ้นี่บ่ โอ้นายแพทย์ อัน23 23นี่กินยาอยู่เนาะ อันนี้ลูกเพิ่นบ่นี่ เพศผู้หรือเพศเมียนี่ โอ้เพศผู้ลูกแรกบ่ครับบ่ ลูกแรกเนาะลูกแรกเพศผู้เนาะ แม่นี่สูงเท่าใด110กว่านี่แหละเนาะ โอ้ถึงบ่120นี่
ลอยซื่อๆดิ
115ขึ้น115บวกเนาะยายบ่ายเนาะเอา23บ่ครับบ่23ถั่วเนาะนี่เนาะ23เด้อเป็นตะเลี้ยงงัวไทยครับงัวไทย กินยากระเจ๊ง สวัสดีครับ
หวัดดี
<laughs> นายแพทย์ใส่เมื่อตัวนี้บ่สองตัวตัวนี้
ตัวนี้กับตัวนั่นล่ะ
ใส่ครับ
ตัวนี้24,500
ใส่ตัวใด
ตัวนี้ไม่ห่าง
โอ้24,500ตัวนี้นะ24,500เนาะ24,500เนี่ยลูกไม่ยักตัวแล้วครับนี่
ตัวเดียว
ตัวเดียวลูกตัวเดียวเนาะ
มาในท้อง
อ๋อเอาได้ลูกหนึ่งตัวทับแล้วอยากรู้รายละเอียดโทรมาถามนะครับเด้อ
โอ้ยขิม
มาทับจังไดเป็นจังไดเด้อ สูงเท่าใดล่ะ นายแพทย์สูงเท่าใด130ขึ้นบ่ ประมาณนี้เนาะแข้งขาบ่มีตำหนิขาถกขาถอนบ่ได้
ประกันเลย
ประกันเลยประกันทุกอย่าง นี่ครับนี่เอาโครงสร้างดีอยู่ ในราคาถูกๆเนาะ24,500เนาะ24,500นะครับเด้อ เอานี่เป็นตาเลี้ยงอยู่ครับเด้องัวเลี้ยงนะครับอันนี้แม่นบ่นี่
ตัวนี้18
ตัวนี้ก็แม่นบ่
ตัวนี้ก็แม่น18
สาวน้อยนี่นะ สาวน้อย18เนาะ เพิ่นพ่อปีไปนี่ บ่
พ่อดอกมา
พ่อปีสี่ 6 7 8 เดือนนี่แหละเนาะ ประมาณ120เนาะความสูงเนาะ กินยาเก่งเด้อเป็นแม่นางนะครับแม่นางหน่อยเด้อกินยาเก่งแข้งขาบ่มีตำนี้ นะครับในราคา18,000เนาะ18,000เป็นตะเลี้ยงเนาะ เป็นตะเลี้ยงครับเป็นตะเลี้ยงเอาเบือเรื่องใดอยู่เด้อเอานี่ครับ18,000เด้อแม่นี่เด้อเมื่อตัวนี้บ่ครับบ่
เท่านี้ครับ
เมื่อตัวนี้เนาะ เบอร์โทร
ขิมมาละ
ของพ่อใหญ่ขิมแต่ว่างัวพ่อใหญ่บาย เบอร์โทรพ่อใหญ่ขิม บอกว่างัวพ่อใหญ่บาย 080 010 1833เบอร์นี้เนาะ เอาโทรมาหาพ่อใหญ่บายมื้อนี้เด้อ นะครับแต่ว่าเป็นเบอร์พ่อใหญ่ขิม ให้บอกว่าเป็นงัวพ่อใหญ่บาย <laughs> นี่นายแพทย์ยิ่งสันเด้อ ประจำข้อพ่อใหญ่บายนี่เป็นผู้ฟรีเส้น ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ อันนี้ห้องผู้ใดเนี่ยโครอแคแลนี่ จ้าของไผที่ ยายเข็ม ยายเข็มใส่ละแม่นบ่สองแม่นี่ โอ้ ฮะ มองหาไผ โอ้หาลูกบ่ เอาเป็นทั้งสองบ่เป็นทั้งสองบ่น่ะ อันนี้ของตัวแดงๆนี่บ่ โอ้
สามตัวเลยคายไปเลย จะได้57,000
โอ้เดี๋ยวเอาแม่ลูกผมก็ได้นี่
แม่ลูก35
35เนาะ
ครับ
เพศผู้เนาะ
เพศผู้
เพศผู้35 ลูกแรกเพิ่นบ่ครับบ่
ครับ ลูกสอง
อ๋อลูกสองว่างเนาะท้อง
ว่าง
เอา35
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
140
140ยาวอยู่เนาะ
เงาแล้วนี่
กินหญ้าเก่งเนาะ
ครับ
บือเรื่องตั้งแต่ก็ได้
ครับ
ถือว่า ได้เด้อครับเด้อเอานี่ ลูกไส้เด้อ เอานี่ครับ35เด้อแม่ลูกเอาของยายขิมเด้อ เป็นตะเลี่ยงครับหูยาวๆนี่แหละเด้อทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ กินหญ้าเก่งเด้อครับเด้อนี่ครับ เอา คู่นี้35ยายขิมเด้อ ชึบเอาทายเบิ่ง นี่นะครับเด้อแม่ลูกเด้อลูกสองนะครับ ท้องว่างท้องว่างเอานี่ ชึบ35เนาะ
ครับ
แม่ลูกเด้อหูยาวๆเนี่ยเอาเฮี้ยงแม่อยู่นี่ เอาแม่นี่เท่าไหร่ครับนี่
22,500
22,500ลูกมาจากตัวครับ
ลูกสองโตอันสิกลูกมัน
สองตัวแล้ว ว่างคือกัน
ว่างคือกันสามโตนะ57,000
ว่างเด้อ โอ้สูงเท่าไหร่ล่ะครับนี่
140คือกันเดี๋ยว
140คือกันเนาะ เอา หางเพิ่นเป็นก็เป็นดอก
หางดอกอยู่
ดอกอยู่เนาะเอาบนตัวกันเด้อ
แต่โครงสร้างมันเอาโครงสร้างมัน
โครงสร้างให้ลูกดี
ให้ลูกสีดำซ้ำลูกตัวแม่เขามีดอกมีดาน
เอา 20,000
โล22,500
22,500เนาะ
ครับ
ปานนี้จะเอาเมื่อทั้งโคมนี่
57,000
57เนาะ
สามตัว
57เอาไปหมดก็ได้เนาะ57เนาะ
ไปทิ้งไปเด้
เอาเป็นตะเลี่ยงอยู่ครับของยายขิมเด้อ
สามตัว57,000
57เนาะนี่ย่างไปย่างมานะครับย่าง
นี่ไล่ลูกมันมาจากก่อน
กินนาเก่งครับเป็นตะเลี่ยงเด้อเอาสามตัวนี่ครับเอา แยกก็ได้จะแยกเอาร่วมกันนี่57เด้อครับเด้อ 57,000เมื่อน้อยยายขิมเนาะ
57ครับ ครับมืดแล้วครับ
เบอ ร์โทรยายขิมคือ
08
080
ครับ
010
ครับ833
1833 เบอร์นี่เนาะ
ครับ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 
นี่ยายขิมเด้อนี่บ้านสมปอย
ครับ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 
อำเภอเขาวง ยายขิมบ้านสมปอยเด้อครับเด้อเอาขอบคุณหลายครับ
ครับ
ใส่ของยายเบิ่มอยู่ใส่ครับ
นี่แหละครับ
โอ้
47,000
47บ่ครับได้ตัวเดียวนี่นะ โอ้47เนาะ47เพศผู้นะครับ47สูงเท่าไหร่ยายเบิ่ม ได้เนาะโอ้ โครงสร้างดีเลยเนาะใหญ่เอา มามันเนาะสี่เท่าไหร่ก่อนเนี่ยเบิ้ม
47,000ครับผมเอิญนะ
สี่เกตเนาะเอาสี่เกตได้ครับเด้อ เบอร์โทรยายเบิ้มเลยครับบัดนี้
088
088
300
300
6971
6971เนาะ
ครับผม
เอายายเบิ้มบ้านส้มปล่อยเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายครับ ยายอาจ อยู่ไสครับเมื่อนี้
ไม่รู้แล้วครับ35
ได้มาโคมเดียวนี่นะ
คู่น้อยนะ
โอ้35เนาะแม่ลูกเนาะ
ครับ
ลูกเพศเมียเนาะลูกแรกลูกสองครับ
ลูกสองครับ
ลูกสองเนาะแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
130นี่นะ
130เนาะออกโค้งๆเอาเลี้ยงลูกเด้อ ให้ลูกดีเด้อแม่สิเนาะโค้งๆเด้อเอา แข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
มันมีแต่นี้ยัง
ไม่มีตำหนิเด้อหางยาวอยู่ครับ นี่นะครับลูกเพิ่นเด้อนี่ลูกเพิ่นนี่ครับกำลังกินหญ้าเก่งๆอยู่นี่เด้อ เอาเป็นลูกสองเนาะ ทับมาแล้วเอาจากหูจักกะโทรมาถามยายอาจเด้อ เอา
35,000
ราคา35เนาะนี่เนาะ
ครับ
35ได้ครับเด้อแม่ลูก35 35 35เอาต่อไปเป็นอันนี้บ่ครับ
อีนางนี่31คู่นี่
เป็นแม่นางทั้งหมดบ่
ครับ
31ไปเป็นคู่เลยเนาะนี่เนาะ
30,000
เป็นแม่นางเลยครับเด้อ
30,000สองตัวนี่
สองตัวนี่เอาไปน้ำกัน 11,000
15,500
ถ้าแยกก็15,500เนาะ สูงเท่าไรครับสูงเท่าๆกันนี่
น้อยก็สิไป110นี่บ่ครับ
120อยู่ดอกเนาะ120ประมาณนี้
ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้เด้อเอา เพิ่นจักปีครับสอง แม่นี่
ปีกว่านี่นะครับ
ปีกว่าเด้อ แม่นางครับเอาตัวละ15,000เนาะ
15,500 30,000คู่นี่
โอ้ 31,000
ครับ
31,000 15,500โอ้นะครับเด้อเอานี่เอา อันนี้หางเพิ่นเป็นหยังนั่นขาดบ่ ฝ้อยหางเพิ่นขาดบ่เนี่ย
ว่ามันขาดออก
ขาดฝ้อยขาดตัวนี้เอา คู่นี้31,000เด้อเอา
ครับ
เอาเป็นแม่นางทั้งหมดเลยครับเด้อหมดแล้วบ่ครับบ้านนี่
เบิด
หมดแล้ว เบอร์โทรยายอาจเลยครับ
086ครับ
086
231
231
5960
5960
ครับ
พ่ออาจจากบ้านสมปอยด้วยครับด้วยอำเภอเขาวงกาฬสินธุ์เอาพี่หน่อยได้ไปเลี้ยงถูกๆเนาะเบอร์นี่แหละครับขอบคุณหลายอาจ
ครับครับ
ขอบคุณหลายครับ อันนี้ห้องพ่อบอกครับนี่
ครับ
ตัวไหนนะครับ
ผมซื้อมาเลยครับผมซื้อนำเพิ่น
โอ้ โอ้ซื้อเมื่อกี้นี่ ผมจับไปเลี้ยงเนาะ
ซื้อเพิ่น44,000
แม่ลูกนี่
หัวหน้าได้อันนี้ ผมเบิ่งนั่นในคลิปผมเลยเห็นนั่นหัวหน้าถ่ายผมเลยมาเบิ่งตลาดก่อน ผมอยู่บ้านซาด
โอ้มันซ่านนี่บ่ เอาไปเลี้ยงบ่ครับบ่หรือ
ครับผมจะไปเรียก
โอ้ไปเลี้ยงเนาะ
ลูกมัน
ลูกให้ลูกดีได้นี่โค้งๆนี่เนาะเอาไปกินหญ้าอัดหญ้าเขายามฝน
ครับ
อัดหญ้ายามฝนพี่ขึ้นก็ให้ลูกดีเนี่ยนี่เนาะเชื่องดีตัวนี้เนาะ
ครับ
เป็นตะเลี้ยงอยู่ได้เชียงๆเนาะนี่ลูกเนาะลูกเนาะ
โอ้ ลูกมันคืองามเนี่ยอยู่
งามเลย เบิ่งโครงสร้างมันลูกแรกลูกสองครับลูกสองบ่ลูก
ลูกสอง
เปิดเท่าไหร่ล่ะครับ
30,000ครับ
30,000เนาะ30,000ถ้วน30,000ถ้วนสูงเท่าไหร่ล่ะครับแม่เพิ่น
สูง30 บวก 130
130เนาะหางยาวดีเด้อทั้งใต้ก็มีตำหนิเนาะ
ครับบ่มี
ขาถกขาถอนบ่ได้เนาะ
บ่มีครับ
อ่างดี
เบิ่งเอา
สมบูรณ์สมบูรณ์ นี่ครับ เชื่องตัวนี้
เชื่อง
<laughs> นะครับบ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
ไม่มีตำหนิเด้อเอานี่ครับ30,000เอาเป็นตัวเลี้ยงอยู่ครับเด้อได้คมเดียวนะครับบ่
ครับครับคมเดียว
เอาเบอร์โทรเลยครับ
086
086
220
220
8269
8269
พยาบาลพยาบาล
พ่อใหญ่บัน จากผู้พ่านเนี่ยเนาะ
ผู้พาน
พ่อใหญ่บันนี่จากผู้พ่านเด้อ
ครับครับครับ
ผู้พ่านสกลนครครับเอาเป็นตะเลี่ยงครับงัวหลังเขา เอา30,000ถ้วน
ครับ
เอาเป็นตะเลี่ยงก็เด้อครับเด้อ เอาขอบคุณหลายยายบัน
ครับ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 
ทางพี่ของพยายบันสองแม่
ตัวนี้ของพญาใสพญาใสขายแล้วมั้ง
ไปทางไหนล่ะยายใสบัน
ครับพูดพญาใสหลังอยู่
แม่นี่เท่าไหร่ครับเปิดไว้
เปิดไว้31,000จ้ะ
31เนาะ
จ้ะ
เป็นแม่สาวบ่ครับบ่
แม่แยกลูกจ้ะ
โอ้แม่แยกลูกแม่ลูกหนึ่งเนาะแยกไว้แล้วเนาะ31เนาะ
จ้ะเปิดไว้
31,000สูงเท่าไหร่ล่ะครับ
ก็140บวก
140บวกหางยาวดีเนาะ
จ้ะ
แข้งขาวิ่งตรงนี้ทั้งใต้ดีบือลึงได้เนาะเอาแม่ลูกเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้26ค่ะ
26เนาะแม่ลูกเนาะเพศผู้ลูกแรกคุณบ่ครับบ่
ค่ะลูกแรก
ลูกแรกเนาะสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
ก็สิ130บวก
130บวกบ่มีตำหนิเนาะแข้งขาดีเนาะบ่มีเด้อแม่ลูกเด้อ
ค่ะ
นี่ นะครับลูกแม่ลูกแม่ลูก เพศผู้นะครับ ลูกเอาลูกแรกเนาะ
ค่ะ
ลูกแรกเอา
จ้าเราว่าจ้า
จ้า
เปิดไว้26,500
26,500เนาะ
ค่ะ
เบอร์โทรครับ
095
095
749
749
4910
4910
ห้อยดุน
ห้อยดุล
ค่ะ
วันนาขามเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆในใส่อยู่ใส่
ผมว่าจะใช้
ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเรื่องตลาดบ้านจานครับวันนี้ก็ง่วหลายอยู่ครับได้คลิปหนึงครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม สำหรับผู้ที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมครับเด้อกดกระดิ่งกดติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ